สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แพรวาพาเที่ยวนะคะ ก็จะขออนุญาตมานำเสนอนะคะ การเดินทางท่องเที่ยวประเทศเวียดนาม กับบริษัททัวร์นะคะ ในงบเพียง 6,669 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าเราเนี่ยได้รับอะไรจากทางบริษัทบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่มี plan อยากจะเดินทางไปเที่ยวเวียดนาม แต่ขี้เกียจที่จะทำ plan เองนะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่มีเวลาที่จะมาหาข้อมูลนะคะ ว่าต้องขึ้นรถลงเรือที่ไหน แนะนำนะคะว่าให้ดูคลิปนี้ให้จบแล้วคุณลองตัดสินใจดูนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะจะบอกว่าวันนี้เป็นวันที่ 1 ในเวียดนามนะคะ แพรก็เดินทางมาถึงดานังเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงแรมนะคะ ก็จะมารีวิวย้อนหลังให้ฟังนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยไปเจอกับเรื่องราวสนุกๆอะไรมาบ้างนะคะ ทริปนี้นะคะทุกคนทางบริษัททัวร์ก็พาเราเดินทางกับบริษัทสายการบินไทยเวียดเจ็ตแอร์ไลน์นะคะ มาลงที่ท่าอากาศยานนานาชาติดานังที่ประเทศเวียดนามนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะแบ่งออกเป็น 2 รถบัสนะคะ ซึ่งถือว่าลูกทัวร์เยอะมากพอสมควรเลยนะคะ พอมาถึงนะคะ ทุกคนด่านตม.เข้าง่ายผ่านง่ายมากนะคะ ไม่ต้องกรอกเอกสารอะไรเลย พอผ่านด่านตม.เข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะมารอรับสัมภาระที่สนามบินนะคะ ทุกคน ซึ่งพี่ไกด์เนี่ยเขาก็ดูแลดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขารู้นะคะว่าลูกทัวร์เนี่ยกำลังอยู่ที่ด่านตม.นะคะ เขาก็จะไปยืนรอรับกระเป๋าที่สายพานรับกระเป๋าให้เราเรียบร้อยเลยนะคะ คือออกมาจากด่านตม.ปุ๊บเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นกระเป๋าของตัวเองเนี่ยวางอยู่ที่พื้นแล้วนะคะ ทุกคนไม่ต้องยืนรอให้เสียเวลาเลยนะคะ ไฟลต์นี้จะบอกว่าตื่นเช้ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าต้องตื่นตั้งแต่ตี 3เพื่อที่จะมารอเช็คอินตอนช่วงตี 5 6โมงเช้านะคะ คือแบบง่วงนอนมาก แต่พอบินมาถึงเวียดนามก็ตื่นตาตื่นใจนะคะ เพราะว่าวิวที่เห็นนอกหน้าต่างเครื่องบินนั้นคือสวยมากนะคะ เป็นทิวทัศน์ทิวเขาที่สวยงามมากๆเลยนะคะ เราก็จะมารับกระเป๋าของเรานะคะ ใบสีชมพูนี่เองนะคะ ใบนี้โอ้โห บินมาหลายประเทศมากๆเลยนะคะ รวมทั้งเวียดนามด้วย อันนี้เป็นการเดินทางมาเวียดนามครั้งที่ 2 ของแพรนะคะ ซึ่งรอบก่อนเนี่ยแพรไปที่โฮจิมินห์นะคะ แต่รอบนั้นไม่ถือว่ามาเที่ยวนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยแพรเดินทางไป เพราะว่าไปต่อเครื่องรอที่จะเช็คอินแล้วก็เปลี่ยนเครื่องไปที่นาริตะประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ หลายคนอยากทราบแล้วใช่ไหมคะว่าราคานี้เนี่ยมีจริงไหม ต้องบอกว่าราคานี้มีจริงนะคะ confirm และแพรก็บินมาถึงเวียดนามเรียบร้อยแล้วในราคานี้ ซึ่งราคานี้เนี่ยนะคะ ทุกคนจะรวมตั๋วเครื่องบินไปกลับ รวมที่พักและอาหารบางมื้อ มีไกด์นำเที่ยวบริการรถรับส่ง และก็มีบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมานำเสนอให้ดูเลยในคลิปนี้นะคะ ว่าเราได้อะไรบ้างนะคะ เผื่อใครอยากจะตามรอยนะคะ ก็หลังจากที่ทุกคนได้รับกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ไกด์เขาก็จะให้เข้าห้องน้ำห้องท่านะคะ เตรียมตัว เพราะว่าเราเนี่ยกำลังจะเดินทางไปที่บานาฮิลนะคะ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องไปนั่งกระเช้าขึ้นเขาจะบอกว่าสูงมากสูงมากๆนะคะ คือถ้ารู้ว่าสูงขนาดนั้นเนี่ยอีฉันอาจจะไม่ไปนะคะ เพราะว่ามองลงไปนี่คือขาสั่นเลยนะคะ ทุกคนคือแบบน่ากลัวมาก แต่ต้องบอกว่าวิวสวยจริงๆนะคะ อันนี้ก็จะมีพี่ local guide นะคะ ที่เป็นคนเวียดนามนะคะ มารอรับพวกเราที่สนามบินนะคะสองรถบัสเลยนะคะ ทุกคนเป็นกรุ๊ปทัวร์ที่อบอุ่นมากๆ คือต่างคนต่างมานะคะ แต่ว่าเราทุกคนก็เข้ากันได้ดีนะคะ friendly น่ารักมากๆ อันนี้ก็จะเป็นพี่ไกด์ของเรานะคะ ชื่อคุณเบนเทนนะคะ ร่าเริงแจ่มใสมากๆ แล้วก็entertain เก่งสุดๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าตอนบรรยายอยู่บนรถเนี่ย ไม่มีใครหลับเลยนะคะ เพราะว่าทุกคนสนุกสนานนะคะ แม้ว่าเราจะตื่นเช้าก็ตาม อันนี้ก็บรรยากาศในขณะที่เรากำลังเดินทางออกจากท่าอากาศยานนานาชาติดานังนะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปยังบานาฮิลนะคะ ที่หลายๆคนรู้จัก ที่นี่ถือว่าดังมากนะคะ เพราะว่าใครที่มาดานังเนี่ยจะต้องได้ไปบานาฮิลนะคะ เพราะว่าเขาสวยมากสวยจึ้งมากจริงๆ แต่ว่าต้องบอกว่าช่วงนี้คือฝนตกนะคะ แล้วก็เมฆหมอกหนามากๆสำหรับที่นี่ ก็คือต้องเสี่ยงดวงนะคะ ทุกคนว่าเราจะมาเจอบรรยากาศแบบไหน พอมาถึงทางเข้าเนี่ยนะคะ พี่ไกด์เขาก็จะมีการอธิบายชี้แจงนัดแนะเรานะคะว่าเราเนี่ยจะต้องเจอกันจุดไหนนะตรงไหนที่เราไม่ควรที่จะไปนะคะ ซึ่ง ทางนี้นะคะเขาก็จะมีการซื้อตั๋วเข้าให้เราด้วยนะคะ ซึ่งจะรวมอยู่ในราคา 6,669 บาทนี้เลยนะคะ เราไม่ต้องไปจ่ายเพิ่มนะคะ ก็ระหว่างยืนรอพี่ local guide นะคะ ทุกคนเราก็ ถ่ายรูปเดินเล่นชิลๆก่อนนะคะ ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่า ฝนน่ะกำลังจะตกนะคะ อีกใจก็รู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้ฉันจะได้ภาพสวยๆกลับบ้านหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องไปลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้หรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศระหว่างทางเดินที่จะขึ้นไปนั่งกระเช้าขึ้นไปบานาฮิลนะคะทุกคน แต่ก่อนที่เราจะไปเดินชมที่บานาฮิลนะคะ ก็คือเดี๋ยวเราจะไปทานบุฟเฟ่ก่อนนะคะ ซึ่งบุฟเฟ่เนี่ยจะราคาประมาณ 500 กว่าบาท อันนี้จะเป็นส่วนที่เราจะต้องชำระเพิ่มนะคะ แต่ว่าใครที่อยากจะทานเองนะคะ ไม่ทานบุฟเฟ่เนี่ยก็ไม่ต้องจ่ายนะคะ ทุกคนเก็บเงินไว้เลย เพราะว่าบนบานาฮิลเนี่ยจะมีร้านอาหารเยอะแยะให้เราเลือกชิมเลยนะคะ ทุกคนคือพอขึ้นมาถึงบานาฮิลปุ๊บโอ๊ยตายแล้วสงสารตัวเองมากเลย คือฝนตกจ้า แต่ดีที่ว่าไม่ได้ตกหนักมากนะคะ แต่คือตื่นตาตื่นใจกับบานาฮิลมาก คือมันสวยมาก สวยเหมือนแบบเทพนิยายเลยนะคะ เหมือนในหนังฝรั่งอะไรแบบนี้คือสวยมากๆ แต่ว่าเสียดายนะคะ ที่วันนี้ไม่ค่อยมีแสงแดดเลย แล้วเวลาถ่ายคลิปออกมาคือสีมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ ทุกคน แต่โดยรวมแล้วคือประทับใจมากๆนะคะเพราะว่าเป็นสถานที่ที่ จริงๆคิดว่าทุกคนที่มาดานังควรจะมาเที่ยวที่นี่นะคะ เพราะว่าสวยมากจริงๆ แล้วก็มีสถานที่ถ่ายรูปเยอะมาก แต่ถ้าถามในมุมส่วนตัวของแพรนะคะ แพรรู้สึกว่าบานาฮิลจะคล้ายๆกันกับดรีมเวิลด์นะคะ แต่ข้อแตกต่างคือที่ตรงนี้เนี่ยเป็นสถานที่ที่เคยมีอยู่จริง แล้วก็เคยมีมาก่อนตั้งแต่สมัยนานแล้วนะคะ ตั้งแต่ก่อนสงครามโลกนะคะ คือเป็นเหมือนกับหมู่บ้านชาวฝรั่งเศสนะคะ ที่แบบเขามาสร้างไว้เป็นบ้านพักตากอากาศนะคะ ซึ่งสวยมากจริงๆ ที่สำคัญนะคะ ที่นี่มีโรงแรมด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะชมบรรยากาศบานาฮิลแล้วก็ไปถ่ายรูปที่สะพานมือสองข้างนั้นนะคะ ก็คือพักที่นี่ได้เลยนะคะ จะบรรยากาศดีมากๆ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราขึ้นไปตอนสายแล้วเนี่ยคนก็อาจจะเยอะนะคะ พอเรามาถึงบานาฮิลนะคะ ทุกคนพี่ไกด์นะคะ เขาก็จะพาเราไปที่ร้านอาหารนะคะ เพื่อรับประทานบุฟเฟ่นะคะ ที่เราจองไว้นะคะ ทานอาหารเสร็จแล้วก็จะปล่อยตามอัธยาศัยนะคะ ใครอยากจะไปถ่ายรูปตรงไหนไปได้เลยนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาอาหารที่เราได้จองไว้นะคะ ทุกคนจะบอกว่าอาหารเยอะแบบเยอะมากๆนะคะ จนไม่รู้ว่าจะทานอะไร ด้วยความที่มันเป็นอาหารที่แบบอาหารเวียดนามด้วยสไตล์ยุโรปด้วย แล้วก็ มีเป็นพวกขาหมูเยอรมัน มีกุ้งทอด มีเยอะมากเลยนะคะ มีก๋วยเตี๋ยวด้วยที่เป็นเฝออะไรพวกนี้ค่ะ แต่ว่าแพรทานได้น้อยมากเลยนะคะ เพราะว่า คือจริงๆไม่รู้ว่าอาหารแต่ละอย่างเนี่ยมันคืออะไรบ้าง แล้วเราก็ตอนนั้นคือหิวนะคะ ก็ตักๆมาก็ทาน แต่ที่นี่ก็เขาจะแนะนำนะคะ ติดป้ายไว้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าให้ตักแต่พอทาน ถ้าทานไม่หมดเขาจะปรับนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องเอาเฉพาะที่ตัวเองทานได้จริงๆนะคะ อันไหนที่คิดว่าไม่น่าจะทานหมดหรอกก็ไม่ต้องตักมานะคะ เพราะว่าคนมาทานข้าวที่นี่เยอะมากนะคะ ปล่อยไว้ให้คนอื่นเขาทานนะคะ เราไม่ต้องไปเอาของเขาเนาะ ก็หลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จนะคะ ทุกคนแพรก็เดินออกมาข้างนอกนะคะ ดูรอบๆบานาฮิลนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มฟ้าสว่างนิดนึงนะคะ ต้องบอกว่านิดนึงจริงๆเลย แต่ก็ยังดีกว่าตอนแรกที่ขึ้นมานะคะ คือฝนตกหนักมาก ต้องบอกว่าที่นี่คือถ้าใครจะมาเนี่ยนะคะ คือคนเยอะมากนะคะ ถ้าเกิดว่าจะถ่ายรูปแล้วให้แบบเห็นแค่ตัวเองโฟกัสตัวเองเนี่ยจะต้องใช้แอปเยอะมากในการตัดคนออก เพราะว่าคนมาที่นี่เยอะมากๆนะคะ แม้กระทั่งว่าฝนตกก็คือเขาก็ยังอยู่กัน เพราะว่ามันมีที่ให้ถ่ายรูปเยอะมากๆเลยนะคะ แพรเองก็ยังรู้สึกแบบตื่นเต้นนะคะ ที่แบบเอ้ยมันสวยน่ารักมากนะคะ ก็คิดว่าราคาเนี้ยสำหรับการเดินทางมาเที่ยว ประเทศเวียดนามนะคะ ถือว่าเป็นราคาที่ถูกมากๆนะคะ เพราะว่าโรงแรมที่เขาพาเข้าพักเนี่ยก็เป็นโรงแรมที่ดีมากนะคะ แล้วก็ไกด์อะไรต่างๆก็บริการดีมากๆนะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะคะในบานาฮิลนะคะทุกคนถ่ายมาได้แค่นี้เลยนะคะ ไม่มีใครถ่ายให้ก็ใช้ไม้เซลฟี่ถ่ายเองนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย